ไม่ใช่ว่าผมงมงายที่ว่าจะ กับเรื่องไสยศาสตร์ ผมก็เช็คมา
แล้วเพื่อนเขาได้เล่าปัญหาของน้อง
เอ่อช่วงเวลานั้นเพื่อนก็ไม่มีเวลาที่จะเล่าครับ
ตอนนี้เพื่อนได้โทรคุยกับเพื่อนยัง
เพราะผมไม่มีเบอร์อะไรครับเพราะตัวเองตัวเขาเองก็ไม่มีสติแล้วครับ โทรกันไม่ได้
เขานอนหลับไหม
ไม่หลับ
เรารู้สึกยังไงอ่ะ มันเป็นไงหูมันแว่วเหรอ มันเป็นยังไง ทำไม กระโดดตบวอลเล่เหรอ
จะลำลำ
เมื่อคืนเขาหลับไหม
หลับนี่แม่
เออหลับแค่นิดเดียว สักสองชั่วโมงแล้วก็ไม่หลับเลย ทั้งคืน
อ่าแล้วเขาจำทุกคนได้ไหม
เมื่อวานเนี่ยจำได้ แต่แต่วันเนี้ยจำใครไม่ได้เลย
จำได้เป็นบางช่วง
บางช่วง
ทิ้งร่างยังไงอ่ะ
ทิ้งร่างแบบว่าถ้าเขาจะแข็งอย่างเงี้ยบางทีก็ล้มลงเลย
อ่ะแล้วหัวไม่กระแทกพื้นเหรอ
กระแทกก็ต้องเอาผ้ารองกันค่ะทั้งคืน แกนสมองมาแล้วแล้วก็ตรวจเลือดมาแล้วความดันก็ไม่เป็นไรเลือดก็ไม่เป็นไร
เพราะเด็กคนนี้แข็งแรงมากครับ
เขาก็ไม่เป็นอะไร
เพราะเป็นนักกีฬาตลอด ซ้อม
รักษาจิตก็ไม่เป็นอะไร
คือช่วยอ่ะช่วยได้พี่แต่ แต่อาการแบบนี้อาการที่เห็นเนี่ยและอาการแตะเข้าไปข้างในเนี่ยมัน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 ไม่ใช่อาการของคนที่โดนผีเข้า แต่เพียงตัวเขาเนี่ยควบคุมตัวเองไม่ได้นะตอนเนี้ย เขาควบคุมตัวเองไม่ได้เลยพูดอ่ะ เอ่อที่ผมเห็นเจอมาเนี่ย จะมีบาดแผลตามเท้าหรือตามมือแต่แผลเนี่ยมันจะไม่หายเพราะเพราะเขาจะเข้าทางนั้นนะแต่ถ้าเป็นกรณีแบบนี้แฝงครับ และผมเชื่อว่าน้องน่า จะได้แฝงตรงนี้มาจากที่ที่ผมมองภาพคือต้นไม้ใหญ่แล้วแล้วก็มีพวกนางรำวางไว้ครับคือที่ศาลนะครับตามต้นไม้แบบนี้ ซึ่งเด็กพวกนี้ พอจิตตกปั๊บมันก็จะเกิดอาการเหล่านี้ได้ครับ
วิธีการรักษาอะไรอาจารย์
วิธีการช่วยได้อยู่แล้วเพราะถ้าย้อนไปเมื่อหลายเดือนอ่ะผมเคยไปช่วยเคสน้อง ที่สระบุรีน้องคนนี้ไปเล่นที่ใต้ต้นไม้ใหญ่แล้วก็มีโลงศาลและมีตุ๊กตาเด็กเอามาเล่นพอตกกลางคืนปั๊บเด็กพฤติกรรมเหมือนกุมาร และไอ้รูปปั้นตรงเนี้ยซึ่งการใช้รักษาเด็กเหล่านี้ คนนี้ผมใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์เพราะเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเขาไม่สามารถรับแรงอะไรที่มันเจ็บๆได้ซึ่งมันช้านิดหนึ่ง
อืมหายขาดไหมครับไอ้แบบนี้
หายขาดแล้วก็หายปกติไปแล้วก็เหมือนแต่แบบเนี้ยมันไวสามสิบวันก็ปกติแล้ว
ไม่ได้เกี่ยวกับของของของไสยศาสตร์
ไม่ได้เกี่ยวกับไสยศาสตร์ตามที่ใครทักมาเพราะไสยศาสตร์เนี่ย มันทำกันไม่ได้หรอก ไอ้คนที่ไปจ้างเขาทำนั่นนะคุณตกเป็นเหยื่อแต่ไอ้คนที่ทำไอ้หมอผีหมอทำอ่ะเขาได้ทรัพย์สมบัติเขาได้เงินทองอ่ะ อันนี้ผมมาตั้งหกร้อยกว่ากิโลเนี่ยเราก็อยากจะมาพิสูจน์อยากจะมาช่วยเหลือน้องเพราะน้องเป็นนักกีฬาด้วยใช่ไหมก็เป็นความหวังของนักกีฬาด้วยเพราะน้องยังมีอนาคตที่ดีไง เพราะว่าถ้าเราได้รีบช่วยเหลือน้องเบื้องต้นน้องก็จะหายไวจะได้ไปเรียนหนังสือได้ปกติครับ
ครับผมโอเคเนาะ
ชาติต้องการ